คลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปดูเราตักบาตรทำบุญบริษัทของเรากันค่ะที่จังหวัดอุดร ไปดูวิถีชีวิตคนอีสานเวลาเป็นบุญเป็นงานเขาช่วยเหลือกันดีขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในหมู่บ้าน และก็อาหารการกินก็จะต้องมีให้เหลือกินค่ะทุกคน หลายคนก็ยังอาจจะไม่รู้ว่าเราเปิดบริษัทอะไรกันค่ะ เป็นบริษัทนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แล้วก็เป็นพวกวิตามินที่ผลิตจากสมุนไพรค่ะนำเข้ามาจากฝรั่งเศส พอดีว่าตอนนี้หวานกับหุ้นส่วนมีโอกาสมาเมืองไทยค่ะมาเคลียร์เรื่องเอกสารต่างๆ เราก็เลยถือโอกาสนี้ทำบุญตักบาตรไปซะเลยค่ะ พิธีตักบาตรที่บ้านนอกของเราก็จะง่าย ๆ อย่างนี้แหละค่ะนิมนต์พระมาเก้าองค์ แล้วเราก็จะเอาข้าวเหนียวใส่บาตรเอานมเอาขนมอย่างนี้ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องเพื่อนบ้านในหมู่บ้านก็จะมาช่วยงานกันช่วยกันเตรียมกับข้าวถวายพระ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีของติดไม้ติดมือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวนมขนมผลไม้มาตักบาตรด้วยกันด้วย นี่ค่ะทุกคนอยากให้เห็นบรรยากาศบ้านนอกของเราไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานวัด พ่อแม่ทุกคนพี่น้องในหมู่บ้านก็จะร่วมแรงร่วมใจกันดีมากค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารที่เราทำถวายพระกันค่ะ ก็จะมีลาบหมูลาบจะต้องมีค่ะ เพื่อโชคเพื่อลาบ มีน้ำพริกกะปิ มีผัดทะเลน้ำพริกเผากับข้าวจะต้องมีเก้าอย่าง ขนมหวานก็จะต้องมีเก้าอย่างด้วยค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลอันนี้แค่อาหารที่เราจะถวายพระนะคะ ส่วนอาหารที่คนมางานจะกินก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่งค่ะ หวานไม่ได้มีเวลาทำอาหารเลยค่ะ ทุกคนมัวยุ่งแต่เรื่องเอกสารอาหารพวกนี้ก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ มาช่วยกันทำทุกคนก็มาช่วยกันเตรียมงานตั้งแต่สองวันแล้วค่ะ กว่าจะออกมาได้เป็นอย่างนี้ พอได้เวลาพระท่านก็เริ่มจุดธูปจุดเทียนแล้วก็สวดมนต์กันค่ะ อากาศที่อุดรบ้านเราช่วงนี้จะเย็นๆค่ะ ทุกคนเด็กๆก็โดนปลุกมาตั้งแต่เช้าก็จะหน้าคว่ำกันหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนอนกันดึก อย่าว่าแต่เด็กๆเลยค่ะ คุณพ่อเองถ้าโดนปลุกมานั่งฟังพระสวดแต่เช้าก็ไม่เป็นท่าเหมือนกัน
สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะชาจวัชเชนะโสทิเต จักขุมา โมหมานาปะกันโท สา
พอพระท่านสวดเสร็จเราก็จะถวายซองแล้วก็ถวายวิตามินที่เราได้มาจากนู่นเอามาให้พระท่านลองฉันดูค่ะ เป็นวิตามินบำรุงร่างกายสำหรับวัยห้าสิบขึ้นนะคะบำรุงสมองด้วยพระท่านก็จะได้กระฉับกระเฉงไม่เหนื่อยง่ายค่ะ หลวงพ่อที่หวานนิมนต์มาวันนี้เป็นหลวงพ่อวัดป่านะคะ ทุกคนท่านฉันแค่วันละมื้อเองค่ะ ฉะนั้นจำเป็นมากเลยที่จะต้องมีวิตามินบำรุงร่างกายแล้วก็วัดนี้ครอบครัวเรานับถือกันค่ะ เพราะว่าน้องชายหวานไปบวชกับท่าน เราก็เคยพาครอบครัวไปเป็นเจ้าภาพกฐินมาแล้วค่ะ เมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆมาจากฝรั่งเศสกันตั้งหลายคนค่ะ พาเขาไปทอดกฐินกัน ทุกคนจำคลิปที่หวานไปทวงตังไม่ได้สักทีไหมคะ เป็นเงินไทยก็จะประมาณสามแสนบาท หวานก็ไปให้หลวงพ่อองค์นี้แหละค่ะ สวดให้หวานก็ได้ตังคืน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนใครทำแล้วสบายใจก็ทำเถอะค่ะ
ยุ
แล้วตอนนั้นคนที่เป็นหนี้หวานนะคะ นางก็อยู่ฝรั่งเศสแล้วนางก็เป็นหนี้คนอื่นไปทั่วเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีใครได้ตังคืนจากเขาด้วยค่ะ นอกจากหวานแต่หวานไปทวงหนี้ไปทวงกับสามีเขาสามีเขาก็เลยใจดีก็เลยใช้หนี้ให้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานสามีเขาก็ก็เสียชีวิตค่ะ นางก็ได้เงินประกันมาก้อนใหญ่เลยนะคะ ทุกคนแต่ขนาดได้เงินมาก้อนใหญ่ก็ได้ข่าวว่าไม่ใช้หนี้ใครเลยค่ะหวานก็ได้เงินที่เขาใช้หนี้มาก็แบ่งมาทำบุญกับหลวงพ่อนี่แหละค่ะ สร้างกุฏิที่วัด ถ้าใครอยากไปกราบก็วัดป่าโนนทองอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรนะคะ ทุกคน พอพระท่านสวดเสร็จแม่บ้านทั้งหลายก็ช่วยกันลำเลียงอาหารเข้าไปถวายพระกันค่ะ ทุกคนดูแม่บ้านในหมู่บ้านหนองหลอดหน้าตาก็สวยแต่งตัวก็สวยแล้วหนำซ้ำยังน้ำใจงามค่ะ มีบุญมีงานก็ช่วยกันดีมากเลย
แต่ภาษาไทย
เอาบอกเพื่อนว่าเขาขายหยัง
ขายยาบริษัทเพื่อสุบริษัท
บริษัทมาตาไซ
ซันเต้บริษัทมาจากฝรั่งเศส
อืมยาดีหลายยาหยังยาสมุนไพร
ยาสมุนไพรใส่ผมรวมผมยางมาเจียนหัวเข่าอ่อนท้องอืดท้องเฟ้อ
ทุกคนดูพรีเซนเตอร์หวานน่าซื้อกินไหมคะ <laughs> ตอนนี้นางเข่าเสื่อมค่ะหวานก็เลยเอาตัวรักษาเข่าเสื่อมมาให้นางลองกินดูอยู่
ซันเต้
ซันเตในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสุขภาพนะคะทุกคน เร็วๆนี้แหละค่ะ วิตามินที่ทำจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของดีมาจากฝรั่งเศสจะมีให้ทุกคนที่ไทยได้ลองทานกันแล้วค่ะ พอพระท่านฉันเสร็จทุกคนก็ได้เวลาทานข้าวด้วยกันแล้วค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนวิถีชีวิตคนบ้านนอกมีอะไรก็แบ่งกันกิน มีการมีงานก็มาช่วยเหลือกัน
อร่อยมากค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็น เอฟ ซี
เอฟ ซี เอฟ ซี โอ้ย เอฟ ซี ตัวนี้แม่นวะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็ขึ้นไปเขียนยันเจิมป้ายให้ค่ะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็พรมน้ำมนต์ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
สาธุ
เสร็จแล้วก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดๆหน่อยๆค่ะกับหลวงพ่อ
พ่อใหญ่เว้าชื่อบริษัทโดชื่อหยัง ซันเต บ่จัก
ตาบางเป็นคนตลกค่ะทุกคนรู้ว่าลูกเปิดบริษัทแต่ไม่รู้ชื่อบริษัท <laughs> เสร็จงานแล้วเราก็ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดกันต่อค่ะน้องจูเลอร์ก็ขอแม่ช่วยกวาดบ้านด้วย เสร็จแล้วเราก็จะฉลองวันเกิดคุณพ่อกันต่อเลยค่ะ วันนี้วันเกิดคุณพ่อ
ถือโทรศัพท์เครื่องเล็กเหมือนนาคาสะดุกหู โจรต้องกินปลาแดก
วันนี้เรากินกันตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะทุกคนพอรอบเย็นมาก็จะมีหมูหันค่ะทุกคนหมูหันนะคะทุกคนไม่ใช่หมาหัน <laughs> ตัวมันเล็กเหมือนหมา
มาพี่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 บ้างบ้างบ้าง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนช่วงนี้หวานยังไม่ค่อยมีเวลาก็เลยจะลงคลิปตามหลังค่ะตอนอยู่อุดรยุ่งมากเลยตัดคลิปไม่ทันค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ